สวัสดีครับ วันนี้น้องคิวมาวิ่งครับ วิ่งในหมู่บ้านครับ
มาวิ่งออกกำลังกายเหรอลูก
ใช่ครับ เดี๋ยว ผมพามาเล่นสนามเด็กเล่นครับ ถอดรองเท้าก่อนกลัวลื่น จะตกเลย อยู่ไหนมั่ง ไหลค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะคะบ๊ายบาย